สำหรับเพื่อนๆที่อยากเชียร์ลิเวอร์พูลถึงขอบสนามแอนฟิลด์ TOKEN Travel Thailand ชวนคุณไปชมเกมถึงประเทศอังกฤษกับ ห้า แมตช์ใหญ่ พร้อมเซเลบและยูทูบเบอร์ชื่อดัง เริ่มแมตช์แรกปะทะแมนซิตี้ สิบสามถึงยี่สิบ ตุลาคม พร้อมน้องกิฟจังสุดสวย ส่วนใครอยากไปดูบอลกับ Sir-Oh แบบตัวเป็นๆ ก็ร่วมเดินทางไปพร้อมกันได้ ในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบหก มกราคม ในเกมฟาดแข้งกับเชลซี สนใจรายละเอียดเพิ่มเติม แอดไลน์สอบถามรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับสุดพิเศษหากบอกว่ามาจากช่อง Sir-Oh จะได้รับส่วนลดเพิ่มเติมอีกคนละ ห้าพัน บาทด้วยครับ สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ ห้า ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคยแต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุนกับเว็บไซต์ใหม่ที่มาแรง ระบบออโต้แบบจัดเต็ม สนุกได้ทุกแมตช์หากสนใจคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นข่าวเกี่ยวกับควันหลงจากผลการแข่งขันเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกระหว่างทีมของเรากับทางอายักซ์อัมสเตอร์ดัม เมื่อลิเวอร์พูลเปิดสนามแอนฟิลด์คว้าชัยชนะไปได้ สองประตูต่อหนึ่งและเป็นการกลับมาจากผลการแข่งขันที่น่าผิดหวังในเกมนัดก่อนที่บุกไปพ่ายให้กับทางอัสซูล่านาโปลีแบบยับเยินถึง สี่ ประตูต่อหนึ่งเลยทีเดียว หนึ่งในนักเตะที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในเกมนี้ก็คือติอาโก้ อัลคันทาร่า มิดฟิลด์เท้าช่างทองของเราที่ได้ความฟิตกลับมาลงสนามเป็นตัวจริงเพื่อคุมเกมแดนกลางให้กับทีมได้อีกครั้ง นั่นทำให้ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาประกาศลั่นเลยว่าในตอนนี้ลิเวอร์พูลได้กลับมาเป็นตัวตนที่แท้จริงของพวกเขาอีกครั้งหนึ่งแล้วและได้เห็นสัญญาณบวกจากผลการแข่งขันที่แอนฟิลด์ เรามาลงเล่นเกมนี้หลังจากผ่านช่วงเวลาที่ไม่ดีเอามากๆมันเป็นช่วงเวลาที่คงไม่มีใครต้องการจะให้เกิดขึ้นเตียโกกล่าว อย่างไรก็ตามเราก็มีความเชื่อมั่นในทีมนี้อยู่เสมอมา พื้นฐานของทีมนี้คือการทำงานดังนั้นสิ่งที่เราทำกันมาตลอดก็คือการเดินหน้าทำงานของเราไปไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเราจะพัฒนาสิ่งต่างๆเมื่อมันไม่ถูกต้องหรือไม่ได้เป็นไปอย่างที่มันควรจะเป็น เราค่อยๆเติบโตขึ้นมาทีละเล็กทีละน้อยในทุกวันที่ผ่านไปเราเติบโตขึ้นการที่เราไม่ได้ลงเล่นเกมสุดสัปดาห์หากมองอีกด้านมันก็เป็นโอกาสของเราเหมือนกันให้เราได้เตรียมตัวกันมากขึ้น ในสัปดาห์นี้จากที่เราต้องลงเล่นสามเกมมันมาเหลือเพียงแค่เกมเดียวเราต้องใช้ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดผมเชื่อมั่นในคุณค่าของชัยชนะและเราก็สร้างสรรค์โอกาสได้เยอะเราคุมเกมกันได้ดีสิ่งสำคัญก็คือเรากลับมาเป็นตัวเราอีกครั้ง เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สองของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูความคิดเห็นของอดีตนักเตะระดับตำนานของทีมเราอย่างสตีฟนิโคลถึงแนวรุกของทีมในตอนนี้กันบ้าง เมื่อเขาออกมากระตุ้นทางเยอร์เกนคล็อปเลยว่าควรจะให้โอกาสกับดาร์วิน นูนเยสศูนย์หน้าตัวใหม่มากขึ้นเพราะเขาเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าดิเอโกโชตาและโรแบร์โต เฟเมโนพร้อมกับให้เหตุผลประกอบ ตอนที่ผมเห็นทีมสิ่งแรกที่ผมดูก่อนเลยก็คือรายชื่อตัวสำรองว่าดาร์วิน นูนเยสได้รับบาดเจ็บหรือไม่นิโคลกล่าว คุณจะต้องใส่ชื่อเขาเข้ามาและต้องให้เวลาเขาได้ลงสนาม มันต้องให้เขาได้ปรับตัวเข้ากับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดหากคุณไม่ทำเช่นนั้นคุณจะไม่ได้เห็นฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของเขาก็อย่างที่เรารู้ว่าเขาอาจจะไม่ใช่นักเตะที่สมบูรณ์พร้อมแล้ว เขายังเป็นเพชรที่รอการเจียระไนแต่สิ่งที่เขาสามารถทำให้กับทีมได้นั้นมันแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับดิเอโกโชตาและโรแบร์โต เฟเมโนผมคิดว่าเขาจะสามารถทำเช่นนั้นได้ เฟเมโนมีดีในเรื่องของการครองบอลแต่คุณให้นุนเยสครองบอลและเล่นร่วมกับหลุยส์ ดิอาซกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์เขาก็ทำได้เหมือนกับเฟเมโนเขาก็แค่ต้องพัฒนาในส่วนนั้นขึ้นมา แต่เขาจะยิงประตูได้เยอะเลยนะซึ่งในส่วนนี้เขาจะเหมือนกับโชตาเขาจะเข้าไปอยู่ในกรอบเขตโทษและหาโอกาสส่งบอลไปซุกก้นตาข่ายเพราะมันไม่ใช่จุดเด่นของเขากับการลงมาเชื่อมเกมหรือเน้นกลางของบอล คุณก็แค่ต้องให้เขาได้ลงสนามเพื่อจูนเข้ากับเพื่อนร่วมทีมหากผมเป็นกองหลังผมคงจะไม่อยากเจอกับนูนเยสผมอยากจะลงเล่นเจอกับโชตาหรือเฟเมโนมากกว่าตัวเขา นักเตะอย่างนูนเยสจะไม่สามารถพัฒนาขึ้นมาได้หากเขาไม่ได้รับโอกาสลงเล่น ผมไม่ได้คิดว่าอีกสองคนที่เหลือจะสุดยอดมากมายขนาดนั้น ดังนั้นได้โปรดให้โอกาสนูนเยสได้ลงเล่นเถอะ ไปกันต่อเลยกับข่าวที่สามของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูความคิดเห็นของผู้เล่นฝั่งอายักซ์อัมสเตอร์ดัมถึงผลการแข่งขันกับลิเวอร์พูลเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมากันบ้าง เมื่อทีมของเรามาได้ประตูชัยในช่วงท้ายเกมก่อนหมดเวลาเพียงนาทีเดียวจากลูกโหม่งของโจเอลมาติปปะกหลังพันแกร่งจากการเปิดลูกเตะมุมของทางคอสตาซิมิคาส ลูกดังกล่าวนั้นถูกทางดูซานทาดิชสกัดออกมาได้ก่อนที่ผู้ตัดสินจะชี้ให้มันเป็นประตูเพราะบอลได้ข้ามเส้นไปแล้วแบบเต็มใบทำให้มันได้กลายมาเป็นสามคะแนนสุดสำคัญสำหรับทีมของเรา ทว่าล่าสุดเลมโก้พาสเวียผู้รักษาประตูของอาแย็กซ์เองก็ได้มาประกาศลั่นเลยว่าตัวของเขาไม่เชื่อว่าบอลได้ข้ามเส้นไปแล้วแต่เขาก็ได้เคารพการตัดสินของกรรมการ ผมซึมซับอารมณ์ความรู้สึกจากเกมนี้มาแบบเต็มๆเลยนะพาสเวียกล่าว ในจังหวะที่เราเสียประตูตอนท้ายเกมผมเห็นเต็มตาเลยว่าทาดิชมงสกัดบอลออกมาได้ ในความคิดเห็นส่วนตัวของผมแล้วผมคิดว่าบอลยังไม่ได้ข้ามเส้นไปนะแต่ผมอาจจะไม่ใช่คนที่สามารถประเมินมันได้ดีจากนั้นผมก็หันไปมองดูผู้ตัดสินและเห็นเขามองไปที่นาฬิกาของเขา ในตอนนั้นเองที่คุณทราบได้ทันทีเลยเพราะคุณไม่อาจจะไปเถียงเทคโนโลยีได้แต่สำหรับเกมการเล่นของเราแล้วหากเราไม่เร่งเกมตั้งแต่ต้นเราจะต้องเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบากแน่ มันสำคัญที่จะต้องเอาความกดดันออกไปเพราะเราไม่สามารถเล่นตามเกมของเราได้แต่เรายังสามารถยิงประตูที่ยอดเยี่ยมมากๆแม้ว่าท้ายที่สุดมันจะไม่อาจช่วยให้เรารอดพ้นจากความพ่ายแพ้ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สี่ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับเป้าหมายการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแผงมิดฟิลด์ หนึ่งในนักเตะที่ทีมของเราหมายปองอยู่ก็คือจู๊ด เบลลิงแฮมมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลของทางเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์หลังจากเยอร์เก้นคล็อปไม่เคยปกปิดความชื่นชมที่มีในตัวนักเตะรายนี้ ล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาดาวเตะวัย สิบเก้า ปีก็โชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดในการบุกมาเยือนถิ่นเอติฮัดสเตเดียมของแมนเชสเตอร์ซิตี้และเขาก็เป็นคนยิงประตูให้ดอร์ทมุนด์ขึ้นนำไปก่อนก่อนจะมาเจอทีเด็ดของจอห์นสโตนและเพื่อนเก่าอย่างเออร์ริงบอลฮาลันในช่วงท้ายเกม อย่างไรก็ตามนั่นก็ทำให้บรรดาแฟนบอลของลิเวอร์พูลในต่างประเทศได้ออกมาเรียกร้องให้สโมสรต้องคว้าตัวเบลลิงแฮมมาร่วมทีมให้ได้ไม่ว่าจะต้องพยายามมากน้อยเพียงใดก็ตามที ทว่าล่าสุดดูเหมือนว่าเรื่องนั้นจะไม่ใช่งานที่ง่ายเสียแล้วเมื่อทาง Daily Mail สื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษได้ออกมารายงานข่าวว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เองก็ไม่คิดจะลงทุนกับตำแหน่งอื่นๆของพวกเขาเพิ่มเติมอีกเว้นเสียแต่ตำแหน่งมิดฟิลด์และคนที่พวกเขาอยากจะได้ตัวไปเสริมความแข็งแกร่งณเวลานี้ก็คือเบลลิงแฮมที่เพิ่งจะเผชิญหน้ากันและได้เห็นฝีเท้ากันแบบใกล้ชิดนั่นเอง แน่นอนว่าหากแมนเชสเตอร์ซิตี้เข้ามาแทรกในดีลนี้มันก็จะเป็นงานที่ยากมากขึ้นสำหรับทีมลิเวอร์พูลของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกหนึ่งสโมสรคู่แข่งร่วมศึกพรีเมียร์ลีกใกล้ความสนใจในตัวนักเตะรายนี้อยู่ด้วยเหมือนกัน แต่กระนั้นมันก็ยังพอมีข่าวดีอยู่บ้างเพราะตัวของเบลลิงแฮมเองได้เคยประกาศเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่าหากเขาต้องย้ายทีมตัวเงินจะไม่ใช่ปัจจัยสำคัญในการตัดสินใจอนาคตของเขา เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ห้าซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูประเด็นข่าวใหญ่ที่น่าตกใจสำหรับทีมของเราที่ได้ถูกแพร่สะพัดออกมาอย่างหนักกันบ้าง เมื่อเราเพิ่งเซ็นสัญญาคว้าตัวอาร์ตูร์ เมโลมิดฟิลด์ชาวบราซิเลียนมาจากม้าลายยูเวนตุสในวัน deadline ของตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยสัญญายืมตัวพ่วงเงื่อนไขซื้อขาดนักเตะ ขณะเดียวกันเจ้าตัวเองก็เพิ่งได้ลงสนามให้กับทีมของเราไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นในฐานะตัวสำรองตอนเกมที่ปราชัยต่อนาโปลีเมื่อสัปดาห์ที่แล้วและมีรายชื่อเป็นตัวสำรองที่ไม่ได้ลงสนามในเกมกับไอแยกซ์ ทว่าล่าสุดตามการรายงานข่าวจากเกาโชแมกาโตสื่อชื่อดังแดนมักกะโรนีก็ได้ระบุว่าลิเวอร์พูลมีแผนการจะยกเลิกสัญญายืมตัวของเขาก่อนกำหนดในเดือนมกราคมนี้ นั่นเป็นเพราะว่าทีมงานของลิเวอร์พูลไม่พอใจกับผลงานของเจ้าตัวระหว่างการฝึกซ้อมที่ไม่ได้อยู่ในระดับอย่างที่พวกเขาคาดหวังและนักเตะก็ไม่ได้ตรงกับรูปแบบที่เยอร์เกนคล็อปต้องการ ขณะเดียวกันการปล่อยตัวเขากับต้นสังกัดที่แท้จริงจะทำให้ทีมมีที่ว่างสำหรับการซื้อมิดฟิลด์คนใหม่เข้ามาเสริมทัพแทนในช่วงปีใหม่นี้ด้วยแต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือออกมายืนยันเรื่องนี้เพิ่มเติมแต่อย่างใดดังนั้นผมอยากจะขอให้เพื่อนๆฟังหูไว้หูกันก่อนนะครับแล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยแล้วเอาไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ